มีปลาดาว
ต้องทำนิ้วยังไง ที่คุณบอกอ่ะ ชูขึ้น2 นิ้ว
จับได้จริงเหรอ
ลูบเบาๆลูกลูบเบาๆ เอาลงไปสิ ยืนสิคะ
ถึงไหมครับ
ยืนค่ะ แล้วก็ยื่นมือ
เป็นยังไงบ้างครับ
มันนุ่มหรือมันแข็งโลก
เป็นยังไงแข็งเช็ดมือด้วย
แข็งเหรอ
แข็ง ไม่เอาแม่ไม่เอา
หาเจน่าจับให้ดูก่อนนะ
มันนิ่มๆไม่ทิ่ม
ไม่กล้าจับ
เวลาฉลามฟักไข่อะครับมันจะเป็นไข่ครับ แล้วก็จะมีมันจะมีไข่แดงอยู่
เป็นยังไง
จะมีไข่แดงอยู่ข้างในแล้วปลา
เป็นยังไง
แข็งแข็งนิดนึง
ฉลาม
<laughs> ส่วนนั้นจะตัวนั้นจะนิ่มกว่า
เอาแล้วก็ปิงเหรอคุณแม่
อันนี้ก็ปลิงเหรอคะ
ใช่ครับทะเลใช่ครับ
อันนี้ก็ปลิงเอาคนละพันเอาสีดำมาไหม
นิ่มๆนะเหมือนเยลลี่เลย
เหมือนเยลลี่เหมือนเยลลี่
มันนิ่มครับ
ดีเร็ว
เห็นมันอย่างนั้นมันไม่ใช่แหลมๆมันไม่ได้ทิ่มครับ
เร็วเร็วน้องพิมคนอื่นรออยู่
เป็นขนมันเฉยๆ
ไอเจโร
น้องดึง พี่ลูก เช็ดมือ
แม่ไปมันต่อเป็นรถไฟอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อ้าวจริงด้วยอันนี้อะไรแมงดาทะเลเหรอ
อืม
นี่ดูดิเขาเกาะหลังต่อกันเป็นรถไฟเลย
แล้วมีแบบไงท้องตรงนั้นด้วยเห็นไหม
ไหนเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ โฮไออยู่นั้นได้ไงโฮไออ่ะ
ถ่ายรูปหน่อย น้อง Prim ถ่ายรูป บ๊ายบายเขาเห็นเราไหมเนี่ย เขาเห็นเราปะ